สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทองเบิ้มกว่างเพาะนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาขายกวางนะครับ มีอันนี้มีลูก 75 นะครับ 75 อินโดนะครับ 75 อินโด 2 ตัวนะครับเนาะ แล้วก็มีลูกเจื้ออินโดติดอินโดครับ สองตัวนะครับเนาะ ราคาบ่แปงนะครับเนาะ เอามาดูเพื่อจะเอาไปพัฒนาสายพันธุ์กันนะครับ สำหรับท่านที่ซื้อกวางวันนี้นะครับ จะมีก้าขนส่ง 60 บาทนะครับเนอะ เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปผมจะได้เริ่มเป็นระบบ <coughs> เหมือนปีแล้วนะครับ มีก้าขนส่งเข้ามาเนาะ เพราะว่าราคากวางมันค่อนข้างที่จะบ่แปงละ จะมีก้าขนส่งเพื่อจะไปจ้างคนมาช่วยแพ็คนะครับเนาะ จะซื้อกี่ตัวก็จ้างนะครับ ก้าขนส่งต่อหนึ่งรอบเนี่ย 60 บาทนะครับเนาะ อ่ะ มาดูกวางกันเนอะ อันนี้มันเป็นลูก 75 นะครับ 75 อินโดนะครับ 75 อินโดนี่ 75 มันจะมีอยู่หลายอย่างนะครับเนาะ มีอยู่หลายประเภท แต่ประเภทของผมนี่มันเป็นประเภทที่ ฮ้องว่าปกติเนี่ย อินโดนะครับ อินโด เอาอินโดกับไทยมาผสมกันนะครับ มันจะเป็น ฮ้องเป็นลูก 50 นะครับเนาะ เอาไทย 100% กับอินโด 100% ผสมกันเนี่ย เปิ้นฮ้องว่า 50% เนาะ เป็นลูก 50 หลังจากนั้นเนี่ย จะเอาลูก 50 เนี่ย เอาไปใส่กับไทยนะครับ เอาไปใส่กับไทย มันจะทำให้อินโดเนี่ยมันน้อยนะครับเนาะ อินโดมันน้อยลง มันน้อยลง แล้วก็ไปทางไทยนัก มันเพราะว่า 75 ไทย ไปทางปู้นนัก 75 อินโดจะเหลือแค่ 25% จะเป็นไทย 75% แต่ตัวนี้บ่ใจ้นะครับ ตัวนี้ตรงกันข้ามเนอะ ตัวนี้หลังจากเป็นลูก 50 นะครับ ป้อเป็นอินโดเนาะ แม่เป็นไทย ออกมาเป็นลูกเป็น 50 แล้วก็เอาลูก 50 เนี่ย ปกติเปิ้นจะเอา 50 เนี่ยไปเข้ากับไทยมันก็ แต่ตัวนี้นะครับ เอา 50 เนี่ย ไปเข้ากับอินโดนะครับ ย้อนปิ๊กไปอินโด มันจะกลาย หมายความว่าไอ้ตัวเนี้ยมีเชื้ออินโด 75% แล้วก็มีไทย 25% เนี่ยครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็หันทรงก็ นี่ครับ ทรงนี่ครับ อันนี้มีไทยแล้วนะครับ มีไทยอยู่ในนี้ 25 เด้อ นะครับ หลังจากนั้นถ้าเฮาเอาเนี่ย เอาไปทำกับไทยแหมเนี่ย หมายความว่ามันจะง่ายขึ้นนะ อินโดตัวนี้ ไอ้ตัวนี้เนี่ยมีเจื้อไทยอยู่ 25% ตัวนี้นะครับ มีไทยอยู่ 25% ปกติถ้าเป็นทรงอินโดมันจะบ่มีเจื้อไทย แต่นี่มันเป็นอินโดที่มีเจื้อไทย ที่มีแหมตัว แหมตัวเนี่ยมันจะไปตังอินโดนัก แต่ไอ้ตัวเนี่ยจะมาตังไทยนัก มันจะเหมือนกันนะครับ มันจะเหมือนกัน ไอ้ตัวเนี่ย อันนี้มีเจื้อไทยแค่ 25% นะ อันนี้มีเจื้อไทย 25% แต่ว่ารูปทรงมันจะมาตังไทยนักกว่าไปตังอินโดนะครับ หันก่อ เริ่มมาตังไทยละ หันก่อ มันจะมีนอขี้หมานี่ไปตังอินโด แล้วก็มีตัวนี้แก้มนี่ไปตังอินโด หลังจากนั้นจะเริ่มเป็นไทยละ หันก่อ เปิ้นเริ่มงอน เริ่มจะเป็นเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ย ถ้าเฮาเอาไปทำกัน เฮาก็เอาไปทำกับไทย ถ้าทำกับไทยเนี่ย มันจะบ่เป๋นลูก ปกติเฮาเอาอินโด 100 ไปทำกับไทย 100 เหมือนกั๋น แต่นี่เฮาเอาอินโด 75 เนี่ย ไปทำกับไทย 100 ทำหื้อโครงสร้างของไทยเนี่ย มันจะเข้ามา มันจะซึมเข้ามาในอินโดนัก แน่ ก็นี่เป๋นวิธีก๋าน ฉะนั้นไอ้ตั๋วเนี่ย ผมทำเนี่ย ก็เพื่อตี้จะตัดเข้ามาไว้ก่อน ปิ๊กมาอินโดแหมรอบก่อน แล้วก็ค่อยปิ๊กมาไทย ตั๋วนี้เป๋น 75 นะครับ มีเจื้อไทยอยู่ 25% เน่อ ไอ้ตั๋วนี้เอาไปพัฒนาได้ เอาไปเลี้ยงดูได้ เอาไปจนก็ได้นะครับ แต่ตั๋วมันบ่ใหญ่นะครับเนาะ ตั๋วมันน้อย ตั๋วมันน้อย มันขนาดมันแค่ มันน้อยนะครับ ตั๋วนี้มันถือว่าเป๋นกวางน้อย แต่ว่าเป๋นกวางมันบ่มีนะครับ ส่วนมากมันจะเป๋นกิ๊ ต้องเข้าใจ๋ ส่วนมากมันจะเป๋นกิ๊ แต่นี่มันเป๋นทรงตี้ถือว่าหายากนะครับ ตั๋วมันใหญ่ครับ ประมาณ 2-3 แล้วก็ ตั๋วมันบ่ใหญ่นะครับ 2-3 เพราะว่าไอ้ปกติมันจะเป๋นกิ๊ 2-3 58 ก็ 58.8 แน่ มันเป๋นกวางไปตางยาวนะครับ นี่เอาไปพัฒนาเน่อ เนี่ย ผมก็จะแบ่งกั๋นไปนะครับเนาะ เพราะว่าของผมก็ยังบ่จะเก็บไว้นะ ยังบ่ขึ้นเตื้อ ไอ้ตั๋วนี้ก็เอามานี่ เอามาขายก่อน ขายก่อน นั่นก็ปื้นงอนแล้วเน่อ นั่นก็ ไอ้ตั๋วนี้ 350 บาทนะครับเนาะ ตั๋วนี้ 350 บาทเน่อ ถ้าถูกใจ๋ก็ติดต่อมานะครับ นี่ครับ เป๋นไทย มีไทยนี่ 25% เดี๋ยวมีแหมตั๋ว อันนี้ตั๋วตี้นึ่ง ไปดูแหมตั๋ว นี่แหมตั๋ว อันนี้ก็เป๋นลูก 75 เหมือนกั๋น ไทย 25% อินโด 75% เนี่ย ปกติมันจะมีอินโดแค่ 25% แต่อันนี้เป๋นอินโด 75% พอย้อนปิ๊กมาอินโดแหมกำ ไอ้ตั๋วนี้มันจะไปตางอินโดนัก หันก่อ เนี่ย ป้อแม่เดียวกั๋นนะครับ คอกเดียวกั๋นเลย แต่ทรงบ่เหมือนกั๋น หันก่อ ไอ้ตั๋วตะกี้เนี่ย มันจะติดไปตางไทยน้อยกว่าตั๋วนี้ ไอ้ตั๋วนี้มันจะอินโดไปอินโดจ๋าเลย หันก่อ หันก่อ เนี่ย แต่มันมีไทยนะครับ แต่มันมีไทย ปกติเฮาหันอี้มันจะเป๋น โอ้ ยังไงก็อินโดเนาะ ไอ้ตั๋วเนี่ยผ่อยังไงก็ตึงเป๋นอินโด แต่จริงๆ แล้วมันมีไทยอยู่ในนี้ 25% ละ หันก่อ มันจะผสมง่ายขึ้นนะครับ ปกติอินโดมันจะหืนเนี่ย นี่มันจะมีตั๋วนี้ขึ้นมาละ ตั๋วนี้ตั๋วตี้สองก็ราคา 350 เหมือนกั๋น เอาไปพัฒนานะครับ เดี๋ยวหื้อดูความใหญ่ความยาวของมัน แบ่งขึ้นสองตั๋วนะครับ ใผถูกใจ๋ตั๋วตี้นึ่ง ตั๋วตี้สองก็มันคนละอย่างครับ ตั๋วนี้ 24 เนอะ ไอ้ตั๋วนี้ใหญ่เหลือตั๋วกี้ แต่ว่าทรงมันไปอินโดจ๋านะ แล้วแต่คนชอบนะ อันนี้ 60.3 โดยประมาณนะครับเนาะ แต่ว่าอันนี้มันดูแล้วเป๋นกวางอินโดเนาะ แต่จริงๆ แล้วมีไทยอยู่นี่ 25% นะครับ นี่ตั๋วตี้สอง ถูกใจ๋ก็ติดต่อเข้ามานะครับเนาะ เบอร์โทรก็หื้อไว้ละนะ อันนี้ตั๋วตี้สอง มาดูตั๋วตี้สาม มาดูตั๋วนี้ ตั๋วนี้เอาไปหื้อละอ่อนก็ได้ครับ เอาไปดูเล่นก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป๋นกวางแก้มนะครับ กวางแก้มหลวง นี่ฮะ มันเป๋นกวางแก้ม มันจะออกไปตางกิมงเนอะ แต่ว่ามันเป๋นกวางแก้มหลวง เพราะแก้มนะครับ ผ่อตางบนนะ เนี่ยครับ ก็แก้มมันจะหลวงนะครับ เนี่ย กวางเป๋นกวางแก้มใหญ่ เดี๋ยวผมจะวัดขนาดให้ดูนะครับเนี่ย มันจะเป๋นกวางแก้มใหญ่นะครับ แก้มใหญ่เป๋นกวางกิมงนะครับเนาะ ถ้ามันเป๋นกวางแก้มใหญ่ จนได้นะครับ ตั๋วนี้จนได้นะ จนได้นะครับ ถ้าคนตี้ชอบประเภทแบบว่ากวางแห้งๆ ขามันนักๆ ไอ้ตั๋วเนี้ย อดๆ ขามันนักๆ ตั๋วใหญ่ๆ ตั๋วนี้ใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมจะวัดขนาดให้ดูเนอะ ตั๋วนี้ใหญ่นะ เอาลำตั๋วกั๋นเนาะ ดอกใหญ่นะครับ <coughs> ตั๋วนี้ใหญ่ขนาดอะ 27.5 นะครับเนาะ 27.5 นะครับ ดูความยาว 27.5 นี่ใหญ่เนอะ กิมง เอาหื้อละอ่อนก็ได้ เอาไปเลี้ยงดูได้หมดครับ จนก็ได้ครับ เหนียว อด แฮง 65.5 โดยประมาณนะครับเนาะ 65.5 โดยประมาณ นะครับ อันนี้เอา 200 ครับ <laughs> 200 ปอ เนี่ย อันนี้ก็ติดอินโดนิดหน้อยนะครับ ประมาณสัก 10 12% ครับ นะครับ ตั๋วนี้ มีแก้มเนอะ ตั๋วนี้เอาไป 200 ปอนะครับ ตั๋วตี้สาม ตั๋วนี้ ไปดูแหมตั๋ว นี่แหมตั๋วนะครับ ตั๋วราคาถูกๆ เลยนะครับ นี่ก็ตั๋วใหญ่เหมือนกั๋นครับ ออกไปตางกี้โมงเหมือนกั๋นนะครับ ยาวนะครับ แก้มใหญ่นะครับ หนีบแฮงอดนะครับ หนีบแฮงอดดูครับ เนี่ยฮะ ผมจะอันนี้ให้ดูเนาะ จนก็จนได้อยู่นะครับ เลือกจนเอา 27.9 นะครับ ประมาณ 28 นะครับ ตั๋วนี้นะครับ ตั๋วนี้ใหญ่เหลือตั๋วตะกี้นะครับ ตะกี้ 27 เนาะ นี่ 28 นี่ 68.5 นะครับ นี่ยาวนะครับ นี่ยาว แต่ว่ามันเป๋นกวางแก้มนะครับ แก้มมันเนี่ยมันใหญ่นะครับ ก็เลยทำให้ดู เขามันจะอันนี้หน่อย แต่ว่ามันก็เป๋นกวางกี้โมงนะครับ เนาะ เนี่ย จนได้นะครับ นี่ได้ดูยาวนะครับ มันเนาะ ตั๋วนี้ยาวนะครับ เป๋นกวางสองต่อนนะ ไป 220 นะครับ ตั๋วนี้ ปื้นดีจนได้นะครับ เป๋นกวางพักตั๋วนะครับเนี่ย หมู่นี้เป๋นกวางพักตั๋วหมดเลย แล้วผมจะเขียนวันตี้หื้อตวยว่าพักวันตี้เต้าใดนะครับเนาะ เข้าไปก็ไปรอ อันนี้ลุ้นกั๋น เพราะกวางนี่จะพักตั๋วอยู่ประมาณสัก 45 ถึง 55 วันเนาะ ผมจะเขียนวันตี้ว่าพักตั๋ววันตี้เต้าใด ติดแก้วไปนะครับเนาะ แล้วก็ไปเถิงก็เทออก ทุกตั๋วมีก้าขนส่ง 60 บาท ไอ้ทุกรอบนะครับ เอากี่ตั๋วก็จ้างนะครับ มีขนส่ง 60 บาทนะครับ สนใจก็โทรมาครับ 080 749 5000 นะครับ เบอร์ไลน์กับเบอร์นี้เลยเนาะ ติดต่อเข้ามาเลยนะครับ ท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ช่องของผมชื่อว่าช่องทองเบิ้มกวางเพาะนะครับ สามารถค้นหาใน YouTube ได้นะครับ พิมพ์ใน YouTube บอกว่าทองเบิ้มกวางเพาะนะครับ แล้วก็กดติดตามช่องผมไว้กำเน่อ มีข่าวสารอย่างเกี่ยวกับฟาร์ม เกี่ยวกับกวาง ขายกวางก็จะมานำเสนอกั๋นเนาะ โอเคนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ